มาแล้วครับกองเชียร์เลเว่นนี่ขนกันมาคันรถ10 ล้อเลยนะครับวันนี้
เอาละครับสยามสแลมเมอร์สครับ ทีมหลังชนฝาครับทีม underdog ที่เอาชนะ ทางในรอบ play-in มาครับและ sweep series กับทีมลุ้นแชมป์อย่างแบงคอกไจแอนท์ได้ครับ เข้ามาเจอกับโอ้โหทีมที่แข็งแกร่งเรียกได้ว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดใน YBL ก็ไม่ผิดนักครับตอนนี้ครับสยามเรเวนส์ครับทีมแชมป์เก่าครับ เอาละครับ YBL Final Season 2 ครับเกมที่ 2 เริ่มเกมครับบอลเป็นของเรเวนส์ก่อนครับอยู่ที่เคเดน เคเดนลุยขึ้นมาเองแล้วโอ้โหซันไป steal มาจากมือเคเดนได้เลยครับ บอลของสแลมเมอร์ครับอยู่ที่ซัน มาให้นาบี นาบีนี่แทบจะเป็นเซตเดิมเลยที่เจอกันในเกมแรกครับ
มันเหมือนมีเปลี่ยนตรงไอเดียคนหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วตรงนี้เคล่าวางไม่ได้ครับเทปันแย่งบอลมาจ่ายออกมาขินระยะกลางยังไม่มาจินเก็บบอลได้หยอดลงไปครับสมราคา MVP ครับจินครับ
โอ้ต้องบอกว่าทางสยามเรเว่นเนี่ยมีผู้เล่นในระดับ of the Season นี่ถึง 2 คนนะครับ เจ้าเคเดนนี่เพิ่งได้รางวัล Defensive Player of the Season แล้วพูดถึงก็หยอดไปอีก 2 คะแนนให้กับสยามเรเว่นขึ้นนำ4-0 ครับ
โอ้แกเป็นคนที่ floater ชัวร์จริงครับ สันเล่นลูกนี้ยังแก้ได้ครับแล้วกลายเป็นจิน steal ไปครับแล้วจะนำ
โอ้โห
6-0 หรือเปล่าครับแล้วจินขึ้นเชสแป้นครับโอ้โหต้องเบรกเกมแล้วครับ
โอ้โห ไม่ต้องถามครับจินเก็บ6 คะแนนให้กับทางสยามเรเว่นได้ครับและเป็นขอเวลานอกของทางโค้ชโอ๊กเลยครับสแลมเมอร์เปิดได้ไม่สวยครับ
ฝากมานาบี นาบีหยอดในตรงนี้เคเดนตัดบอลมาจากมือเลยครับแล้วเคเดนดันบอลเร็วขึ้นมา เคเดนดึงช้าแดนบนเล่นกับจิน จินเรียกฮอลครับแล้วจินสะบัดมาที่คิน คิน fake หลอกแล้วเลื้อยเข้ากลางไม่มีช่องตรงนี้แย่งบอลกันอยู่แล้วเสร็จปานไหมแย่งกันตรงนี้เป็นบอลของจินแล้วจินให้มาเค เดนข้ามไปเรียบร้อยครับ โอ้ final game ทีไรเคเดนเล่นดีตลอดเลยครับ
โอ้โห โอ้
8-0 ไปแล้วครับสำหรับเลเว่น
เริ่มมาแค่ประมาณ2 นาทีเศษๆเท่านั้นครับขึ้นนำ 8-0 เลยครับเรเว่นตอนนี้ โอ้โหตอนนี้คือกองเชียร์เรเว่นนี่สุดยอดเลยครับ อ่ะบอลที่จินจินมาให้เคเดน3 คะแนน
โอ้โห
bang bang bang
โอ้ยตายแล้วนัดชิงเปิดมาคนเดียว7แต้มเลยครับเคเดนครับ
โอ้ย โอ้โห
โอ้สมราคาผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีครับเคเดนครับ แล้วจ่ายออกมาตรงนี้เลิฟเลิฟ fake หลอกและยิงระยะกลางไม่ลง rebound แย่งกันเสร็จจินครับแล้วจินเปิดยาวเคเดนแต้มที่9แล้วครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับ
9 แต้มติดครับเคเดนครับ
โอ้โห 13-0 เลยครับเรเว่นดุมากครับ
บอลอยู่ที่ซันครับซันดันบอลขึ้นมาแล้วโดนเคเดน steal ไปครับกลับมาที่จินจินขึ้นมา fake และเชดปั้นเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ โอ้
15-0 ครับโอ
โอ้เวลานอกเร็ว้เลยครับ2รอบติดต่อกันครับ อ่ะเลิฟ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 ลุยเข้าไปเจอปลานใต้แป้นมีจีนมารบกวนแล้วสุดท้ายเป็นการเข้าคองบอลของจีนอีกครับ
จินแกอ่านออกหมดเลยครับว่าเลิฟเลิฟจะมาสอดครับ แล้วบอลอยู่ที่จินจินจ่ายตัดโอ้โห จ่ายโคตรสวยครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โห
โอ้ไฮไลท์เลยครับจ่ายตัดโซนหมดเลยครับจินครับ
โอ้ โห
โอ้ตาเลเซอร์จริงๆครับ 17-0 ครับ
โอ้ใครจะเชื่อครับ
โอ้โหเลนซ้ายลงสนามครับต้องการสกอร์ครับ 17-0 มันแต้มใหญ่เกินไปครับ โอ้โหแล้ววันนี้เอาฮารุประกบปลายโอกิดิอารอนฟ็อกครับ แม็กเหยาลุยเองครับเรียบร้อยครับ
เอาละครับ
แต้มแรกมาแล้วครับ เต็มใจจะได้ลดช่องว่างของแต้มเลนซ้ายมันเปิดเต็มใจโหนมาวางครับเรียบร้อยครับ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
คู่หูเลนซ้ายครับโอกาสลดแต้มของโอกิมาแล้วโอกิควบมาเข้าเหลี่ยมซ้ายและขึ้นยืดวางลูกนี้ไม่ลงเต็มใจมาช่วยได้ทันม้วนออกมา3แต้มเลยครับเต็มใจไม่ลงคีริน rebound ดีคีรินขึ้นวางเรียบร้อยครับ
ลอยครับเอาละครับ
6 แต้มติดครับต้องเบรกเกมเลยครับเลเว่นครับ
โอ้โหเอาสิครับ รันคืนมาเหมือนกันครับสแลมเมอร์ครับเอาละครับสแลมเมอร์
โอ้แกตั้งใจเอาฮารุมาเบรกโอกิจริงๆนะ
ครับแต่
เพราะฮารุนี้ก็สูงแต่ก็เร็วพอๆกันครับ ดูครับแต่โอกิแกก็ทะลุมาได้ครับแล้วปั่นลงไปครับ
โอ้โห
แหวก4ครับโอกิครับเหลือหลักเดียวครับ
เอาสิครับโอ้โห เรเวนตื้อไปเหมือนกันนะครับ2 นาทีครึ่งนี้ยังไม่มีแต้มเลยครับฮารุต้องช่วยหน่อยเหวี่ยงลูกนี้ไม่ได้เข้ามือของโอกิโอกิลุยขึ้นมาเอง1-1แล้วครับโอกิ2-1ข้าม
โอ้โห
เรียบร้อยครับโอ้โหซ้ายลูกนี้
โอกิไทม์ครับแล้วลูกนี้เกือบแย่งบอลได้ครับน้องวินและจะแก้มาที่เจมส์
ครับ
ลากขึ้นมาแล้วเจมส์มุดเข้ากลางแล้วปั่นวางลูกนี้เรียบร้อยครับ สวยงามครับเจมส์ครับเบรกเกมไว้บ้างครับโดนไหลอย่างเดียวเลยบอลอยู่ที่เต็มใจเต็มใจลากบอลขึ้นมาเต็มใจ ได้สกรีนลูกนี้แล้วเต็มใจมุดเข้าซ้ายแล้วได้ฟาวล์ลงครับ
โอ้โห
and one ครับของเต็มใจครับ ลูกโทษแถมหนึ่งลูกจากเต็มใจครับ
เอาละครับ10-19 คะแนนครับได้เสมอเลยครับเกมกลับเข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับสแลมเมอร์เต็มใจจะวัด3ไหมไม่ ออกมาข้างในมันตันครับแกะออกมาอีกทีดึง
คีรินครับ
180 คีรินครับโอ้โห
อุ้ ยคีรินครับใช้โอกาสไม่เปลืองเลยครับวันนี้เป็น 14-2 นะโดนรันมานะครับ
โอ้โห
แล้วจ่ายมาตรงนี้ที่ฮารุ ลากบอลอยู่แล้วโดนโอกิกวนอยู่แล้วเอาตัวรอดได้ดีแล้วอาเล็กเช็ดปั้นเรียบร้อยครับ
ร้อยครับ
ช่วยได้ครับอเล็กครับหนีห่างไปเป็น7คะแนน
ครับบอลของสแลมเมอร์ครับ50 วินาทีสุดท้ายก่อนจะจบ quarter แรกนะครับบอลอยู่ที่เต็มใจเต็มใจเฮสซี่เข้ามาลุย 1-2 กระแทกแล้ววางชิงแป้นลงไปครับโอ้โหเต็มใจ
โอ้ ตอนนี้คู่หูเลนซ้ายเอาไม่อยู่แล้วครับแม็กให้ย้อนหลังที่โอกิและเจมหลุดแล้วเจมจะบัดใจฮารุและเชนแป้นเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ
จบ quarter แรกไปแบบสุดมันเลยครับ
โอ้
23-16 ครับ
โห
คิน rebound ได้แล้วแย่งบอลกันตรงนี้โดน steal ไปแล้วเลิฟเลิฟเอาตัวรอดได้ดีเลิฟเลิฟโดนลุมอยู่2แล้วจะโดน steal ไปจากมือเลยครับแล้วทาโร่แก้กลับมาที่จินจินสะบัดมาที่คินระยะกลางเรียบร้อยครับ
โอ้โห เป็นคนที่ยิงบอลโด่งมากครับคิน
ระยะกลางแกไว้ใจได้ครับ
มากๆเลยครับหนีห่างออกไปอีกครั้งหนึ่งครับ25-16 คะแนนครับเซตนี้ของทางเรเฟนส์ บอลของสแลมเมอร์อยู่ที่ปลานโดน triple team เลยครับปลานแกะยังไงโอ้โหไปเจอเลิฟเลิฟด้วยแล้วหยอดลูกนี้ไม่ได้ แต่ยังมีดาบ2ที่ปลานครับปลานเก็บแล้วชิงแป้นเรียบร้อยครับ
ตรงนี้ต้องบอกว่าชุดนี้มันอันตรายที่ว่ามีทั้งจินทั้งทาโร่ครับ
ครับ
เขาเป็นคนที่อ่านจังหวะบอลดีนะครับถ้าบอลจ่ายไม่เนียนเนี่ยโดน steal ง่ายๆนะครับ จินทาโร่ลองสังเกตทาโร่แกอ่านตลอดนะแกว่าใครจะเลี้ยงบอลเข้าขวาเข้าซ้ายแล้วแกรอดักตัดนะ
ครับ
จินให้มาตรงนี้ที่เคราฝากมาที่คินคินให้มาทาโร่ทาโร่ล้อ baseline แล้ว floater สูงๆไม่ได้จินยัง rebound ดีครับสะบัดออกมาตรงนี้อ๋อตินไม่ลงครับแล้วเป็นปาน
ปลานโอ้โหปลานโดนลุมแต่แกะออกมาที่เลิฟเลิฟไปทาโร่มารบกวนดูครับ
ครับบอกแล้ว แกอ่านอยู่ตลอดครับว่าบอลอยู่ตรงไหนครับ
แล้วเล่นกัน2คนกับจินนอนยิงแล้วได้เป็นฟาวล์ครับจิน
ลูกแรกเก็บลงไปครับ เพิ่มคะแนนมาเป็น8คะแนนครับช่องว่างใน quarter นี้ครับ ลูกที่2เก็บลงไปครับ หนีห่างเป็น9คะแนนครับ
27-18 ครับ ระยะห่างเท่าเดิมครับตอนเปิด quarter ครับ สำหรับทางเรเฟนบอลของสแลมเมอร์ครับปลานโดน double team ตลอดเลยครับแต่ถ้าแกะให้เลิฟเลิฟแกะหลุดมาแล้วแล้วเลิฟเลิฟโดนกินไป 2-3 คนแล้วได้เป็นฟาวล์อีกแล้วครับ
โอ้เลิฟเลิฟจังหวะนี้ตัดสินใจลุยเข้ามาดีนะครับ ลูกโทษของเลิฟเลิฟครับ ลูกแรกยอดเยี่ยมครับ ไม่ลงครับแล้ว rebound ตรงนี้ปานเก็บได้ปานโดนหิ้วหัวจากทาโร่เลยครับ
โอ้โห โอ้โหทาโร่ครับบล็อกดุมากครับแล้วถ่ายบอลไปให้จินจินเจอเคล่าใต้แป้นแล้วชิงแป้นเรียบร้อยครับโอ้โหดู vision ของจินครับ
โอ้โหน้ำหนักทิศทางนี้เป๊ะหมดเลยครับจินจ่ายตัดมาช่องนี้ครับ ลูกนี้ปาน spin move สวยครับเช็ดแป้นไม่ลงครับไอเดีย rebound ได้โดนลุม4ไอเดียแก้วมาแล้วโดนจินครับได้ฟาวครับ
โอ้โห
ลูกโทษของไอเดียยอดเยี่ยมครับ ลดมาเหลือหลักเดียวครับ เวลาของเซตนี้เหลือ1นาที44วินาทีครับ ลูกที่2เก็บหมดครับไอเดียครับ
อ้าวแล้วจีนจะ3คะแนนระยะไกลเลยติดบล็อกครับเข้ามือของไอเดียโอกาสตีตื้นของสแลมเมอร์มาอีกแล้วครับดูการลุมของเลเว่นครับแล้วปลานแกะออกมาได้สวยไอเดียแกะมาโอ้โหโล่งๆเลยครับ pump fake ทีหนึ่งให้นาบีสุดท้ายจบที่ปลาเรียบร้อยครับ
โอ้โห เพนี้ประสานงานกันสวยมากครับ
โอ้โห
วินหลอกก็สวยแล้วนาบีก็ fake อีกทีหนึ่งครับ
โอ้
เอาละครับจังหวะโมเมนตัมของสแลมเมอร์กำลังมาครับเลิฟเลิฟจ่ายมาให้ไอเดียไอเดียเบิ้ลมาวินวินคืนมาไอเดียไอเดียหยอดปานครับแล้วรู้กันครับแล้วเชน 8-1 ครับ
เรียบร้อยครับ and one ลงไป
and one ครับ เอาครับโมเมนตัมของสแลมเมอร์ค่อยๆกลับสู่เกมครับ
โอ้โห
ที่มันให้บอล center เป็นน่ะมีไม่เยอะนะไอเดียเป็นเด็ก
ครับ
U10 1คนในนั้นนะเราลูกโทษแถมดีด้วยครับปานครับเหลือแค่ครอบครองบอลเดียวเท่านั้นแล้วครับ
โอ้โห Give and go กันลูกนี้แล้วโอ้โหมีทาโร่ขึ้นมาบล็อกครับ
แล้วตรงนี้จ่ายมาอยู่ที่จินครับเวลาของชุดนี้เหลือ16วินาทีจินให้คินระยะกลางเรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้ท่าไม่เยอะเรื่องไม่ยากครับแต่จินจบได้เสมอครับ ให้มาไอเดีย โอ้วันนี้เกมรับแกเหนียวจริงครับแล้วเคเดนไปฉกมาจากมือเลยครับแล้วเดี่ยวๆอย่างนี้ spin move แล้วโหนขวาสวยงามครับ เคเดนครับเพนี้สวยมากครับ ซัน rebound บอลได้ซัน fast break เร็วมาแล้วซันเจอเคเดนซันอัดแล้ววาง and one ครับ
โอ้เอาสิครับ
เอาครับแล้วเคเดนจะฟาวครั้งที่3หรือเปล่าครับ
ซันปล่อยบอลลูกนี้ไม่ได้ครับ free throw extra point จากซันเข้ามือของฮารุครับฮารุสวนขึ้นมาด้วยกับซัน ฮารุ stop ยิงแล้ว turnaround โอ้โห
โอ้โห ลูกนี้ต้องยอมครับ turnaround jump shot สวยมากครับ เจมส์สะบัดมาให้ฮารุแหมโดนรบกวนได้ดีครับท่านคิมได้บอลท่านคิมจ่ายมาให้คีรินคีรินลุยเองครับวางลูกนี้ได้ฟาวครับ
กล้าเล่นขึ้นหมดเลยนะทั้งสองทีมเนี้ย
โอ้โห ได้เกมเยอะขึ้นแล้วก็น้องๆกล้าทำมากขึ้นซึ่งคีรินนี่เล่นดีเลยนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับวันนี้ยังยิงไม่หลุดเลยนะ
ครับ
field goal เนี่ยยิงไป2ครั้งลง2ครั้งลูกโทษแถม1ครั้งก็ยังลงหมดนะครับ
เคเดนโอ้โหดูการป้องกันของสแลมเมอร์ครับต้องระวังเคเดนแล้วสุดท้ายโดนลุมครับฮารุเสียบอลให้กับซันซันควบขึ้นมาโดยกับเคเดนครับซัน 1-2 วางเรียบร้อยครับ
เอาละครับสันเครื่องติดแล้วครับ จับจังหวะเจอแล้วครับแล้วเคเดนไปแล้วเห็นไหมว่าเคเดนมาแล้วแล้วลุยขึ้นมาวางโอ้ and one ครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ
เค้
ย
เดนครับ
สะบัดบอลออกไปลูกนี้นี่โอ้โห
แกเห็นว่าแบบฝั่งนั้นยังเสียสมาธิดีใจอยู่แกฉวยเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้โยกไหลเลยครับเคเดนครับท่าเก่งแล้วตัวครับ แกฉวยโอกาสเก่งจริงๆครับเคเดนครับ แล้วตรงนี้ดูครับ rebound ได้อีกครับแล้วมุดขึ้นมาวางเองครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห โอ้โหนี่ตั้งใจหรือเปล่าครับเคเดนครับ
ขึ้นหลังแบกเรียบร้อยแล้วครับเคเดนคนเดียว15แต้มไปแล้วครับเกมนี้ครับ บอลอยู่ที่เลิฟเลิฟครับ31-39ครับมาที่โอกิครับแล้วโอกิจ่ายมาโดนขโมยไปแล้วให้จินครับจิน fake หลอกและเช็ดปั้นลงไปครับ หนีห่างเป็น10คะแนนครับเอาแล้วครับ หนังม้วนเดิมหรือเปล่าครับ สัปดาห์ก่อนตายก็ตาย quarter 3เนี่ยแหละครับ บอลเป็นของโอกิครับโอกิแหวกมา2เจอตั้งด่านตรงนี้โอกิค้างวาง
โอ้โห
สวยๆครับลดมาเหลือหลักเดียวครับ
อาสิครับ ทาโร่ออกมาอ้าวโดน intercept โดยแม็กเหยาครับแม็กลุยขึ้นมาด้วยกับฮันเตอร์แม็ก fast break จบเลยครับ 2 คะแนนครับ
เยี่ยมครับ ลดแต้มลงมาต้องเบรกเกมเลยครับเลเว่นครับ blocking out ได้ดีแล้วดูครับพี่จินป้องกันดีครับช่วยกันป้องกันดีมากครับบอลมาที่โอกิดีอารอนฟ็อกโอกิลุยแล้ว 1-2 แล้วขึ้นค้างวางไม่ได้โอกิสามลงไปเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ เอาละครับ
ดูครับโอกิดีอารอนฟ็อกครับ
37-41 คะแนนครับสแลมเมอร์กลับเข้าสู่เกมอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับตอนนี้ แล้วมาดูจังหวะเรเวนเหวี่ยงออกมา side step ยิง2คะแนนของฮันเตอร์โอ้โห
โอ้โห ฮันเตอร์เซตขายิงสวยๆเลยครับ
โอ้สวยมากครับฮันเตอร์ลูกนี้ครับ
รู้เลยว่าตั้งใจซ้อมยิงมาครับจังหวะเมื่อกี้นี้ครับแล้วโอกิแหวกค้างวางทับเลยครับ
โอ้โห
เอาคืนทันควันครับ
คื อหลังบ้านของเรเว่นเนี่ยให้เวลาโอกิมีพื้นที่ใต้แป้นให้เขาไม่ได้เลยครับเขาลุยดีมากๆครับโอกิครับ
คือถ้าเขาผ่านจินมาได้คือจบครับแล้วจินจะเอาคืนจิน rebound ตรงนี้โดนลุมอยู่3ให้มาฮันเตอร์ครับ
โอ้โห
เหมือนดู replay ครับเหมือนดู replay ครับฮันเตอร์ครับ2 play ติดครับ
เหลี่ยมเดิมมุมเดิมท่าเดิมครับฮันเตอร์4แต้มของฮันเตอร์ครับ
ไม่ลงครับแล้วเป็นของเลิฟเลิฟครับ
โอ้ เลิฟติดเครื่องขึ้นมาแล้วครับฝากไว้ให้ที่เจ้า
วิน เลื้อยออกมาคืนมาเลิฟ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 ขึ้นวัดแล้วได้ฟาวครับโอ้โหวันนี้
โอ้โห
เลิฟเลิฟดุจริงครับ ลูกที่2ครับช่องว่าง6คะแนนครับเริ่มจะลดแต้มลงมาได้หรือไม่ครับชุดนี้เหลือ49วินาทีครับลูก2ลงครับ เหลือแค่5แต้มเท่านั้นครับทาโร่โดนกวนอยู่2เอาตัวรอดได้ดี spin move
โอ้โห
สวยมากครับไม่ได้ครับแล้วไอเดียป้องกันดีครับแล้วตัดบอลได้ไอเดียลากบอลขึ้นไปแล้วแล้วจ่ายตัดยาวให้แม็กยาว
เรียบร้อยครับ
เอาครับ
เอาละครับ
ขอบของบอลเดียวเท่านั้นครับสแลมเมอร์เคเดนลากบอลขึ้นมาจ่ายตัดเลยครับลูกนี้ โอ้เลยลูกนี้จบไม่ลงครับเคเดนจ่ายสวยแล้วแล้วหลอกไป3ครับเคเดนแล้วเชดแป้นลงไปครับ
เรียบร้อยครับ
หลอก3คนเลยครับเคเดนครับ
โอ้โห
โอ้หลอกหายหมดเลยครับ บอลอยู่ที่ซันครับซันให้ปานเซตนี้วงในได้เปรียบนะครับต้องสังเกตให้ดีแล้วเขาสังเกตเจอแล้วครับและได้ฟาวครับ
อ้าว
แต่ตรงนี้มีโอกาสแล้วนะครับสำหรับสแลมเมอร์
มาดู free throw ของเจ้าปราณครับโอ้โห
โอ้โหยอดเยี่ยมครับ soft touch ดีครับปานครับ
เรียบร้อยครับลูกแรกครับ
ใต้แป้นตรงนั้นว่างๆเอาวิสันโดน steal ไปครับบอลอยู่ที่เทปปันเทปปันเจอคิรินเทปปันเข้าขวาแล้วขึ้นวาง ได้ฟาวครับโอ้ฟาวไอเดียครับ
จะเป็น free throw 2ลูกครับลูกแรกเรียบร้อยครั้บ
โอ เทปปันยอดเยี่ยมครับเก็บลงไปครับ
สวยงามครับ
โอ้เทปปันยอดเยี่ยมครับ ลูกที่2ของเทปปันครับ เก็บลงไปหมดเลยครับ
โอ้โห 2 คะแนนเต็มครับ
ผมบอกแล้วว่าน้อง U10 ฤดูกาลนี้มีผลต่อเกมเยอะมากจริงๆครับ
ครับ พี่สั้นเจอนาบีแล้วโล่งๆนาบีส่องไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้ทิศทางมันใช่ครับแต่ไม่ได้ครับบอลอยู่ที่เคเดนครับเปิดยาวเลยครับให้มาที่เจมส์ครับแล้วเจมส์ปั่นขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้ลักไก่ได้ดีมากครับพี่เคเดนครับ
เรียบร้อยครับ โอ้โห court vision ของเคเดนนะครับแล้วขึ้นมา press สูงเลยเจอพี่ซัน พี่ซันดวลหนีเคเดนมาแกะออกมาครับ คีริน เจอปลาน 1-2 หยอดขวาลงไปครับ
โอ้โห ข้างในเห็นเคล่าแกโดดทับใส่เลยครับพี่ปานครับลดมาเหลือ6แต้มครับยังสูสีครับ
อ่ะเกมกลับมาว่ากันต่อครับในช่วง2นาทีสุดท้ายของ quarter ที่3ครับบอลอยู่ที่เคเดนเคเดนวนมาเจอที่เจมส์เจมส์ออกมาให้เค ล่าเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
ต้องให้ลุ้นครับ
แกตั้งป้อมรออยู่แล้วครับเคล่าครับ
โอ้วันนี้มี 6 คะแนนเข้าไปแล้วครับเคล่า
วันนี้ ทั้งเคล่าเคเดนครับ top form สุดๆครับแล้วสันเปิดยาวมาโอ้โหเคด้ามารบกวนได้ดีครับบอลอยู่ที่เคเดน
เคเดนลุยขึ้นมาดวล 3-4 คนข้างในครับแต่เคเดนพาอ้อมมาทางซ้ายแล้วแกะออกมาให้กับเจมส์ระยะกลางโอ้โห
โอ้โห อยู่ดีๆโดนลันดื้อๆเลยครับ
โอ้โห
เลเว่นนี้ปล่อยพวกแกไม่ได้นะครับแกยิงแล้วระยะกลางแม่นครับ
แม่นมากครับ
ไอเดียเลาะมา2ครับแล้วให้ในมาที่ปานยิงลูกนี้ได้ฟาวล์ ลดมาเหลือหลักเดียวก่อนนะครับจะได้ดูสนุกใน quarter สุดท้ายนะครับ ยอดเยี่ยมครับวันนี้พี่ปาน soft touch ดีครับ เก็บแต้มลงไปครับเป็นแต้ม2หลักครับ ลูกที่2ครับ อย่างยอดเยี่ยมครับเก็บได้2ลูกติดครับ12คะแนนแล้วครับสำหรับพี่ปาน บอลอยู่ที่เคเดนครับมีคีรินรบกวนอยู่ให้มาที่เจมส์เจมส์ให้มาที่เคน เคนลูกนี้ ให้มาเคเดน เคเดนยังไม่มีมุมจ่ายมาที่เจมระยะกลางมุมเดิมครับ
โอ้โห
โอ้ พี่เจมพี่คินนี่ปล่อยพวกแกไม่ได้เลยครับแกแม่นจริงๆครับ
โอ้แม่นจริงๆครับระยะกลางของพี่เจมส์พี่คินครับ ซันแกะออกมาครับ30 วินาทีสุดท้ายครับนาบีหยอดดื้อๆเลยไม่ได้แต่ยังมีดาบ2ที่พี่ปลานครับแล้วเรียบร้อยครับ49-57 คะแนนครับไล่กลับมาเหลือ8คะแนนอีกครั้งครับ
ต้องการแต้มนะครับสแลมเมอร์ถ้าได้แต้มสักหนึ่งโอ้โหแล้วมาอีกแล้วครับทาโร่เขาอ่านอยู่แล้วครับว่าจะมาทางนี้แล้วได้ฟาวครับ ลูกที่2ไม่พลาดครับทาโร่ครับ
คุณน้องกรบอกนกนี่ดีจริงๆครับโอ้ผมโคตรชอบนกเลยครับ
บอลอยู่ที่ไอเดียครับไอเดียสอดให้ท่านคิมท่านคิมโดนลุมอยู่แกะออกมาให้ไอเต็มใจเต็มใจ9วิครับเข้าเลนซ้ายสวยงามครับแต่วาง้จบไม่ลงครับเต็มใจครับ
โอ โหทำสวยหมดแล้วครับ
แล้วแก้มาตรงนี้บอลตกที่ไอเดียไอเดียเฟดยิงครับลงไปครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้แต้มสำคัญครับไอเดียครับแหมฝั่งนู้นยังจบไม่ค่อยลงนะอาจจะไม่ชิน
ครับ
แป้นไม่ดูดห่วงลงไปเลยนะ แล้วอเล็กม้วนมาตรงนี้โดนเต็มใจรบกวนอยู่โดนลุมอยู่4แกเซฟได้แล้วฮารุยิงดื้อๆอีกแล้วไม่ลงครับแล้วเข้าปั้นเชดปั้นเรียบร้อยครับ
นำห่างออกไปอีกครับที่60-51ครับคือเรเว่นเนี่ยรักษาระยะห่างประมาณนี้มาตั้งแต่ quarter ที่1แล้ว
6แต้ม8แต้ม9 แต้มนะครับแล้วดูครับจบสุดท้ายไม่ลงครับ
ครับ เนี่ยจบไม่ลงครับ
แล้วโอกิยืดวางมาครับ
เรียบร้อยครับ
ลงบ้างครับ ช่องว่าง7คะแนนครับ
1 นาที 40 วินาทีก่อนจะเข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายครับ
ทาโร่ให้มาฮารุฮารุข้ามกลางและยืดวางครับไม่ได้และ rebound ตรงนี้ rebound ได้แล้วป้องกันดีครับท่านคิมโอกิโอกาสลดแต้มมาแล้วโอ้โหจ่ายบอลทะลุเลยครับแม็กเหยาครับ
เรียบร้อยครับ
บอกแล้วครับ
เอาแล้วครับ
U10 มีผลต่อเกมเสมอครับ
55-60 ครับเอาแล้วครับ
บอลถูกส่งเข้ามาครับบอลอยู่ที่ทาโร่ครับ
ทาโร่
ทาโร่ยิงโอ้โห
bang bang bang
3 แต้มครับทาโร่ครับ
โอ้โห
ทันเวลาครับโอ้โหแกทำได้2เกมติดแล้วครับ
โอ้ โอ้โห
ทาโร่มุดมาดึงบอลออกมาแล้วเข้าซ้ายดึงออกมาแล้วยิงดื้อๆเลยครับ
โอ้โห
ไม่ได้ฮันเตอร์ rebound ได้ให้มาอา เล็กก็ยังไม่ลง rebound กันอยู่ที่เป็นของฮารุฮารุยืดวางไม่ลงแล้วแยกกันฮารุไปเอาจากมือโอกิแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้กลายเป็นเลเว่นเซตนี้ได้5แต้มครับจากจะลดลงมากลายเป็น10คะแนนครับ
โอ้โหตอนนี้ทางเรเวนนี่โยนความกดดันให้สแลมเมอร์เต็มๆเลยนะครับเหลือเวลาอีก 4 นาที
ใช่ แล้วเสียพี่เต็มใจไปด้วยนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ อ่ะหยุดโซเลเว่นให้ได้ก่อนครับแล้วถึงจะมีลุ้นครับ ฮารุเข้ามาแล้วเจม fake หลอกแล้วดึงมาให้จิน เซตบอลกันตรงนี้ทาโร่ฝังเลยไหม ทาโร่ครับ
Bang bang bang
โอ้โห
โอ้โหฝังเลยครับ
ฝังเลยครับ เอาครับยังมีโอกาสครับตรงนี้ อยู่ที่สแลมเมอร์จะลดแต้มได้หรือไม่เลิฟเลิฟดึงบอลออกมาแล้วจ่ายมาดูครับแล้วจินตัดบอลไป MVP ของเราเจอโอกิมาเซฟไว้ได้โหลูกนี้สำคัญมากครับแล้วโอกิเข้ากลางมา 1-2 สอดให้ปานแล้วดูครับเคเดน
โอ้โห โอ้โห
โอ้แล้วยังได้อยู่ครับปานคืนมาเลิฟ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 ล้อ baseline หยอดตรงนี้สำคัญมากครับลดมาเหลือ11คะแนนครับ
เรียบร้อยครับ โอ้จังหวะแก้ของจินกับเคเดนเมื่อสักครู่นะสุดท้ายมาเข้ามือของทางสแลมเมอร์แล้วครับแล้วก็ได้แต้มไปเป็น 57-68 ครับ แกะไว้ให้โอกิครับแหมเกือบโดนจิน press สูงมาแล้วพี่ซังกระแทกไปทีดึงไม่ฟาวนะครับ 1-2 กระแทกอีกทีชิงแป้นเรียบร้อยครับ
โอ้โห slow step สวยครับพี่ซันครับ
สวยงามครับ
ลดช่องว่างมาเหลือหลักเดียวครับกับเวลา2นาที50วิ ซันให้มาเลิฟเลิฟครับคืนมาที่ซัน ซันจ่ายให้ปานแล้วโอ้โหน้ำหนักมันไม่พอดีครับโดนตัดบอลไปแล้วฝังเลยครับ
อ้า ว โอ้โห อย่างนี้ก็ฝังเลยครับจินครับ
ฝังเลยครับ turnover ตอนนี้คือจบเลยครับ
โอ้โห บวกไปอีก2ครับ 70-59 ครับเรเวนส์ขึ้นนำครับ
โอ้ตอนนี้ถ้วยไปฝั่งเลเว่นค่อนข้างแน่แล้วครับแล้วดูพี่นกครับพี่นกผมไม่แล้วครับ
<laughs>
แล้วเต็มใจกลับมาด้วยครับ
โอ้โหใจสู้จริงครับเต็มใจกลับมาในสนามแล้วครับแล้วผู้ตัดสิน เอาให้เป็นฟาวล์ครับ
แล้วได้ฟาวครับฟาวทาโร่ครับแล้วฟาว3แต้มด้วยครับ
เอาสิครับ
ยอดเยี่ยมครับพี่ปานครับเก็บลูกแรกลงไปครับ ลดช่องว่างมาเหลือ10แต้ม
เรียบร้อยครับ 61-70 คะแนนครับ ฟรีโตลูกสุดท้ายจากเจ้าปราณครับ แล้วเรียบร้อย 3 คะแนนเต็มครับ
เก็บลงหมดครับ
โอ้โห
ยังมีลุ้นนะครับยังมีลุ้นนะครับ
8 คะแนนครับ
ต้องเบรกเลเว่นให้ได้ก่อนครับยากหน่อยครับแต่ต้องทำให้ได้ครับ เคเดนโดนรบกวนมาแล้วโอกิตัดบอลไปแล้วโอกิทันไหมทันแล้วขึ้นวางเรียบร้อยครับ
เอา เรียบร้อยครับเอาสิครับ
ไล่มาครับ
เอาเลยครับ
ช่องว่าง6คะแนนครับบอลอยู่ที่จิน บอลจ่ายไปที่ไอเดีย ไอเดียยิงลูกนี้โดนจินบล็อกไปครับแล้วน่าจะจบแล้วครับแล้วดูครับจินคล้องเลยครับ สู้ได้ดีแล้วนะครับวันนี้ เกมคุณภาพจริงๆนะครับทั้งสองทีมครับ สมราคาครับ MVP จินครับกับเคอรี่12ของเขาครับ เรียบร้อยครับ เก็บลงไปครับพี่จินครับ น่าจะ 100% แล้วครับเลเว่นครับจะเป็นแชมป์สมัยที่2ใน YBL ครับ เอาละครับ ใครที่ประทับใจฟอร์มการเล่นของน้องๆนะครับ พิมพ์ YBL มาครับ กู๊ดเกมครับ ขอแสดงความยินดีกับเลเว่นครับ เป็นแชมป์2ปีติดครับ พวกเขาสุดยอดมากครับ2ปีติดกันครับแม้ว่าตัวผู้เล่นจะไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ด้วยระบบทีมด้วยวิธีการเล่นครับพวกเขาเป็นแชมป์อีกหนึ่งสมัยครับสำหรับสยามเลเว่นครับ โอ้สู้ได้ดีมากครับ แต่ว่าสแลมเมอร์ก็ดีมากๆแล้วนะครับฤดูกาลนี้ครับมาไกลมากครับ